สวัสดีครับอยู่กับช่องมีสุขก่อนสายนะครับและ เราก็จะมีของมารีวิวกันอีกแล้วนะครับก็คือนี่ สายนะครับเป็นสายของ Apple Watch นะครับขนาด 44 มิลนะครับ เป็นผมซื้อมาใส่กับ Apple Watch ที่เป็น AppleWatch SE 2 นะครับที่ใช้มาประมาณปีกว่าๆหรือว่าประมาณ2ปีจำไม่ได้แล้วครับ แล้วก็มาเปลี่ยนสายกันหน่อยเนาะมันเป็นสายเก่ามานานละ ก็ลองเปลี่ยนแนวเป็นสาย ที่เขาเรียกว่าเป็นสายสแตนเลสนะครับ ก็เป็นแบรนด์นี้นะ อะไรนะไม่รู้ว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ อีลาโกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
Alago.
เดี๋ยวผม ไม่รู้จักชื่อแบรนด์นะครับแต่ผมเห็นรีวิวมันค่อนข้างดีนะครับและราคามันก็ พอประมาณนะครับราคาพอประมาณ อันนี้คือตัวสายเลยแกะกล่องมา แต่ไม่รู้ว่ามันมีอะไรหนักๆอยู่ข้างล่าง อ๋อ ตัวตัดสายนะครับเขาก็แถมมาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีข้อพวกข้ออะไรต่างๆซึ่งข้อมือของคนเรามันไม่เท่ากันนะ ก็เขาก็เลยต้องแถมตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามันจะพอดีไหมกับข้อมือของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะปัก ลิงก์ให้นะครับถ้าใครอยากสั่งกดเข้าไปดูก่อนราคาอะไรแบบนี้ครับ เนี่ยมีคำว่า stainless steel นะครับ ก็ ด้านข้างน้ำมีค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับค่อนข้างมีน้ำหนัก ผมก็จะแกะซีลออกเลยครับ โอ้เหนียวมากเลยอะ เดี๋ยวค่อยแกะนะครับ มาลองกันกับ ตัวเครื่องดีกว่า ประมาณนี้ ผมว่าตัวนี้น่าจะอยู่ข้างล่างนะผมว่า ชึบชึบ ใส่ง่ายมากครับ เดี๋ยวจะลองนะครับ เนี่ยมีกดล็อกตรงนี้ โอ้ค่อนข้างหลวม ผมก็ต้องตัดออกหลายข้ออยู่นะครับ เสร็จก็จะประมาณนี้ ก็ถือว่า ใช้ได้ครับใช้ได้ถือว่า เปลี่ยนลุคดี นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวประมาณนี้นะใครสนใจนะครับ กดสั่งมาใช้ได้ดูมาดูได้นะครับ แต่ Make in อะไรเนี่ย China ครับ In China โอเค ราคาหลักพันอยู่นะครับหลักพันอยู่ สวัสดีครับ